เสียงเทียน
อ๋อ
อัน
กับ
ไปแก้มา
แต่ว่าบังเอิญปิดตู้อีมอง
ตึงปา จ้าตึงปาซ่านี่คือว่าภาษาก็กอ
พระเจ้าก็
ที่ว่า น้องรุ่นกับน้องเจดินเราได้ทำแบบนี้คือภาษาได้ขึ้นไปหนังละสามครั้ง
โอ้
ได้ออกอากาศสามครั้ง
ครับ
มาจาหรือว่าไม่มานะ
ไม่มาไม่ได้
ไม่มาไม่ได้งานนี้
ตาใหญ่โต
อ๋อไม่ได้เจ็บปุ้งเลยคืนนี้นอนเจ็บปุ้งทั้งคืน
นั่นแหละเจ๊ปุ้งไม่มีได้นอนเลยแล้ว
ได้
ไปบ้านหม้อวิทย์ไปเที่ยวมาตอนได้เที่ยวบ้านหม้อหนัวไปเที่ยวบ้านหม้อวิทย์แล้วก็ยังมา
มันสุดยอดเลยอ้าวเชิญเลยครับบุษบาเสียงเทียนครับ
บุษบา เทียน หมอมาจุกลางอากาศพระปันติปันทึงมันกับตัวตื่นเต้นเลือดมันออกมา
ครับ มัน <laughs> ก็เดี๋ยวใจพบกับพี่น้องนุกนั่นกับผลงานเพลงลงเสียงนาง
เพลงนี้เป็น เพลงนี้ก็เป็นเพลงมงคลแต่ก็หมอไอ้นั่นไอ้ถูกทิ้งถูกอย่างแต่ว่าเป็นปัญหาอยู่ไอ้หลวงลายไอ้หลวงไอ้ดีไปตั้งมัด
เศร้าก็ไฟ ครับ
ไอ้นายโยเรียบร้อยตั้งมัด ไอ้จานาถูกทิ้งถูกอย่างให้ปราคุ้มครองถูกทิ้งถูกอย่าง
ครับ
พระพุทธ ตัวกาบุษบาก็อธิษฐาน เตียนที่เวียนนมัสการ บรรดาลให้ ตอยสมปรารถนา ดลจิตอินน้อง ให้ก็มารักกา ก็องค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ก็เตียนที่เวียนวน ดนหรือใจคุ้มชู ให้องค์ อย่าได้รู้กลายกลอน องค์พระพุทธ ตัวกา บุษบาก็กราบวิงวอนไม่ใช่ร้อยเต่าน้อยอยู่ ข้าสวดมนต์ขอพระพร
ไอ้
วิงวอนได้ ใจรักเด่นปราณี พระอย่าเคลือบแคลงดังแสงเทียนทิพย์ ขอองค์พระเด่นดวงดีโปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงตายดลให้คนรักกา รักเทียน สบาดังกานี้ตั้งใจ ไม่ไอ้ดีวันนี้เลยที่รองมันดันได้ช่วยอีก
ไม่แมวเอ้ย ไม่ปลื้มไปใจดีรองพลอยอยู่แล้ว แต่เรื่องไม่อะ
ไม่บอกว่าใจดีก็ตั้งไม่ให้รองดีแต่พอมาป้าเจ้าเลยไม่ดีเลย
ไม่ใช่ปลาเช้าวันนี้ไม่ใช่ปลาใจดีปลาเช้าก็เที่ยงดีแล้ว ส่วนหมาพนีได้กับประวัติเรานี่ไอ้พอดีไม่ย่อยไอ้พอดีเจ็บคอเราไม่ได้
แต่ว่าตอนน้องที่หมูนั้นไม่ดีมาก
เห็นเด้ออันเนี้ย
นี่ยายเป็นอนุรักษ์นะ
ครับ
เป็นมือไอเต็งเลย
เมื่อวานจนปันพืชปันรอดจอยจริงวะ โอ้ยพอกันแล้วนะ
องค์พระพุทธ ตัวตา พุทธมาก็กราบวิงวอนนั่นยังช่วยกันอีกแล้ว
ไอ้ยะ
ข้าสวดมนต์ขอพระพร อยู่บ่ได้
อย่าพิดเสียง
พระเด่นพระนี้ รักอยากเลือกแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ ก็องค์พระเด่นมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงตายจนให้คนรักข้า รักเพียงแต่สบาย นี้
เดี๋ยวยังแมว
เพลงเดียวพอนะคะไอ้หลังปลาเจ้านานๆไปเลยปลาเจ้าจะอยู่ขู่กับตานี่นี่จนตาลอดไปเลยแหละ
ได้ได้ ครับ ไอ้ยะ
ปลาเจ้าก็กอบนี่ตัวมันเจอเนี่ยนะปลาเจ้าเป็นคนนึกขึ้นเอง
ครับ นึกขึ้นเองค่ะ
นึกขึ้นเองตอนแต่ว่า
นะครับ
ขอบคุณหมากับป้าเศร้าก็กอบ
ปั้นกันไปนะครับภาษาก็กอบนะครับคือที่ว่าคือแกนี่
ผ่านกันไป
อะไรก็เรียกดกอะไรก็
คือเป็นแฟนเพลงบุกเบิกเลยรุ่นเริ่มเล็กๆเลยมัน
บุกเบิกนะบุกเบิก ครับผมนะ บุกเบิก
รุ่น <laughs> อันแหละตามอันแหละ
ดิตึ้งปนีเลย
ครับ
บารินครับ
ครับ
เครื่องเที่ยงแต่ว่าไม่ดีปันปลือปลาก็ปลาอะไรก็ปลาเจ้าก็กอบ
ป้าเจ้า
คือปันปลือเครื่องเที่ยงคืนนี้นี่ปลาเจ้าก็กอบ
เขาออกปากมานี้
ก็มาช่วยเขาใจเอาตังนี่ครับ
เขาออกปากมานี้ตึ้งตึ้งต่ำใจรองเปลือ
ตบมือให้ครับเรื่องที่ครับนี่เกิดเจ้าก็เครื่องเที่ยงคืนนี้ครับ
ครับขอบคุณมาก
นี่แกไม่คิดตังบาทเดียวครับ
ครับ
มาช่วยอาจารย์ก้อย
มาช่วย
นะครับอยู่บางดีกังลัดชุดนะครับ
คือปันนี้แหละพี่น้อง
ครับผม
ผมไปรายงาน
ครับ
ถึงที่นี่เพราะว่าคนขึ้นมาถึง <coughs> พอดีต้องก็ไปด้วยนะครับวันนี้ใกล้กับรองเที่ยงไม่ไกลดีว่ะออกตัวแบบนั้นเหมือนรองไม่ดีเอง
นั่นเลยอ๋อ
พอดีวันนี้พอดี <coughs> เอ้ยใจช่วยอีกนึงพอดีใกล้กับรองไม่ไกลได้เหมือนไม้นี่เป็ดรองไม่ปลอนี่
นั่นเลย
แต่ออกว่าให้ใกล้มั่งเจ็บคอมั้ง
แต่นี่ไม่จ่ายนะ
อันนี้ไม่จ่ายพระเจ้าในโรงดีอยู่แล้ว
กับ ผม
เอาเลยครับ
ลำดับต่อไป ฮะ
อันมาตานี้มั้งตาเด้
แล้วก็เห็นเราปลื้อ
แล้วดับอ๋อ
อ๋อเรียกว่าปอดน้องลงนั่นขึ้นอ๋อ
พอพี่น้องขึ้นปุ๊บแกจะเปิดไฟมาเลย
เอากับกันนี้กับแต่ผู้กว้างครับ
ครับ
ก็เทียมปรบมือดังๆเลยกันเสียงเชียร์
ครับ
น้องนุกนั่นทีครับผม
ครับ